กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของพิษรักแรงหึงเล่าก็เล่ากูเมียก็เมียกูพอมึงเมามึงจะล่อเมียกูซะแล้วกันเพื่อนมีผู้ชายสองคนเขาเป็น buddy กันเขาเป็นเพื่อนกันกันเพื่อนชอบกินเหล้าด้วยกันคนแรกชื่อว่าลุงชาติคนที่สองชื่อว่าลุงออสอายุอานาม50 ปีพอดีกันเพื่อนทีนี้ตัวของลุงชาติแกไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนแกมีภรรยาอยู่หนึ่งคนกันเพื่อนผมขอเรียกภรรยาของลุงชาติว่าป้าน้ำก็แล้วกันอายุ53 ปีกันเพื่อนจะบอกว่าเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ400 ซีซีมันก็กระไรอยู่เอาเป็นว่าสวยตามสภาพก็แล้วกันกันเพื่อน 2-3 คนนี้มีอาชีพเก็บของเก่าขายกันเพื่อนเป็นคนเร่ร่อนอาศัยอยู่ในบ้านร้างอาศัยอยู่ในตึกร้างวันดีคืนดีกันเพื่อน3คนนี้ก็นั่งกินเหล้าด้วยกันตัวของลุงออสกันเพื่อนก็นั่งกินกับลุงชาติโดยมีตัวของป้าน้ำมานั่งแจมกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงชาติแกกินไปกินมาแกรู้สึกเมากันเพื่อนแกก็เลยสะกิดป้าน้ำเบาๆบอกเราไปนอนกันเถอะกันเพื่อนกลางวันแสกๆแกก็ไปนอนเนื่องจากว่าแกไม่ได้ทำงานทำการกันเพื่อนตกดึกมาค่อยเก็บของเก่าขายแดดมันไม่ร้อนกันเพื่อนตัวของลุงชาติกับป้าน้ำเขาเข้าไปนอนในตึกร้างกันเพื่อนนอนได้สักพักกำลังหลับกำลังเคลิ้มกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของลุงออกันเพื่อนได้อาศัยจังหวะเผลอกายและเผลอใจกันเพื่อนเล่นผีผ้าห่มกับป้าน้ำกันเพื่อนย่องไปใกล้ๆมีการเอามืออังเอาลิ้นเตะๆกันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ถูไถบริเวณล่องขากันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงชาติแกตื่นมาพอดีกันเพื่อนแกก็เลยสะกิดป้าน้ำกันเพื่อนบอกอีชิบหายมึงนอนเคิมกันเลยทีเดียวตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเกิดเรื่องแล้วกันเพื่อนตัวของลุงชาติแกไม่รดราวาสอกันเพื่อนไอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมันจะมาล่อเมียแกแกก็เลยตัดสินใจแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับลุงออกันเพื่อนเอาขวดตีหัวดังเปรี้ยงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแต่กระจายกลายเป็นโกโก้คันให้ไม่ใช่นะตัวของลุงออรู้สึกเจ็บปวดกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็นัวกันกันเพื่อนต่อยตีกันอยู่ในบ้านร้างกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีอาวุธกันเพื่อนเป็นขวดเป็นมีดไล่ฟันกันไล่ตีกันชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นเขาแตกตื่นกันเพื่อนกลางวันแสกๆล่อกันซะแล้วกันเพื่อนตีกันเอาเป็นเอาตายชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีชาวบ้านเห็นท่าไม่ไหวกลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลายก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางของคนเร่ร่อน 3-4 คนที่มาซัดกันนัวในบ้านร้างกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของเพื่อนรัก2คนที่ต้องหักกันพ่อแผลเมียเรื่องราวนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท้ายซอยด่านสำโรง 26 กันเพื่อนตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการกันเพื่อนบริเวณแห่งนี้จะเป็นบ้านร้างตึกร้างกันเพื่อนมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายสุชาติภูลดำเนินอายุ51 ปีชื่อเล่นว่าชาติผมขอเรียกสั้นๆว่าลุงชาติก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของลุงชาติจะเป็นคนเร่ร่อนกันเพื่อนมีอาชีพเก็บของเก่าขายอาศัยอยู่ตามบ้านร้างอาศัยอยู่ตามตึกร้างกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกไปสอยน้องนางหางเครื่องมาได้หนึ่งคนกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านางสมจิตภูลดำเนินกันเพื่อนอายุ53 ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าป้าน้ำก็แล้วกันงั้นเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีตามสภาพกันเพื่อนเรียกว่าสวยสมวัยอยู่พอสมควรกันเพื่อนออกสไตล์บิ๊กมัมบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวชอบใส่กางเกงขาสั้นชอบใส่กางเกงเจเจลักษณะเป็นแบบนั้นไปเดินเฉิดฉายอยู่ในซอยกันเพื่อนสองคนนี้แรกเริ่มเดิมทีเขาอยู่กันแค่2คนกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในพื้นที่คนคนนี้ชื่อว่าออสกันเพื่อนอายุ50ปีผมก็เรียกสั้นๆว่าลุงออสก็แล้วกันตัวของลุงออสมาตีเนียนตีซึมกับลุงชากันเพื่อนบอกเรามีอาชีพเดียวกันเราควรเป็น buddy กันกันเพื่อนตัวของลุงออสก็เป็นคนซัดเสพเนจรเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันก็เลยอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่กับลุงชาติอยู่กับป้าน้ำกันเพื่อนทีนี้ตัวของลุงออสแกไม่มีลูกมีเมียเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนอนกระเจียวแห้งเหี่ยวกันเพื่อนแกก็ได้อาศัยป้าน้ำนี่แหละครับคอยหยอกคอยเย้ากันเพื่อนเนื่องจากว่าป้าน้ำเป็นหญิงสาวหนึ่งเดียวในกลุ่มกันเพื่อนพอให้มีแรงใจพอให้มีแรงสู้ในวันที่โหดร้ายกันเพื่อนเวลาแกท้อมาแกก็มาหยอกป้าน้ำกันเพื่อนพอได้ชื่นใจพอได้ชูใจกันเพื่อนทีนี้ก่อนหน้านั้นตัวของลุงออสกันเพื่อนแกมีพฤติกรรมไม่ดีเนื่องจากว่า 2-3 คนนี้มักจะนั่งกินเหล้าด้วยกันก่อนหน้านั้นเคยเกิดเหตุการณ์ไม่ดีมา2ครั้งแล้วกันเพื่อนเวลาลุงชาติเมาเวลาตัวของป้าน้ำเมาแกก็จะนอนกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของลุงออสกันเพื่อนแกก็จะเป็นสไตล์ผีผ้าห่มกันเพื่อนไปนอนใกล้ๆป้าน้ำกันเพื่อนมีการลวนลามมีการอนาจารกันเพื่อนคุมโปงนิดหน่อยกันเพื่อนลักษณะเป็นการกระเซ้าเย้าแย่เป็นการยั่วยวนกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็มีแต่รอบแรก2รอบแรกตัวของลุงชาติแกไม่ว่าอะไรเนื่องจากว่าเป็น buddy กันเป็นเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกันแกก็ไม่ว่าอะไรกันเพื่อนสำหรับเพื่อนรักให้อภัยได้เสมอกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดไม่ว่าจะรักกันมากแค่ไหนแต่ถ้ามันลุกลามบานไปเกินไปมันก็เกินจะให้อภัยกันเพื่อนครั้งแรกพอได้ครั้งที่2พอทนครั้งที่3พอเลยกันเพื่อนในวันที่15กันยายนปีพ.ศ. 2568กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกากลางวันแสกๆกันเพื่อน3คนนี้เขาก็นั่งกินเหล้าด้วยกันอีกหนึ่งรอบหนึ่งกรากันเพื่อนมีการกินเหล้าขาวมีกับแก้มกันเพื่อนตรงนี้เองก็นั่งสังสรรค์กันไปปรากฏว่าจู่ๆตัวของลุงชาติแกรู้สึกง่วงนอนขึ้นมากันเพื่อนรู้สึกเพลียๆยังไงไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจว่าแกถูกมอมเหล้าหรือเปล่ากันเพื่อนแกก็เลยสะกิดป้านางกันเพื่อนสะกิดเบาๆบอกเราสองคนไปนอนกระเด้ากันที่บ้านร้างดีกว่าให้ไม่ใช่นะหยอกๆบอกเราสองคนไปนอนพักผ่อนกันดีกว่ากันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของป้าน้ำกับลุงชาติแกก็เดินตามตูดกันต้อยๆเข้าไปยังมุ้งเข้าไปยังที่นอนในบ้านร้างกันเพื่อนผ่านไปประมาณ20นาที30นาทีกันเพื่อนตัวของลุงออสแกใช้วิชาบาทาไร้เงาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานกันเพื่อนย่องเป็นแมวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนไปยังมุ้งของป้านางกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงชาติแกกำลังเคลิ้มกำลังหลับกันเพื่อนแกก็ไม่ได้เอะใจแกก็ยังไม่ระแวดระวังกันเพื่อนแกไม่คิดว่าตัวของลุงออสจะทำพฤติกรรมไม่ดีอีกแล้วกันเพื่อนทันทีที่ตัวของลุงออสไปถึงมุ้งที่ป้าน้ำนอนกันเพื่อนจังหวะนี้เองแกก็เล่นแบบสไตล์เก่าเป็นสไตล์ผีผ้าห่มกันเพื่อนเอาผ้าห่มไปคลุมโปงกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็ลิ้นแตะๆเอามืออ่างๆกันเพื่อนมีการลวนลามแบบบางๆกันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ของแกถูไถบริเวณหน้าขากันเพื่อนพร้อมกับทำเสียงในลำคอ ย เอ้ยเอ้ยเป็นการเย้าเป็นการยวนกันเพื่อนเป็นการปลุกอารมณ์ป้าน้ำกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงชาติกันเพื่อนแกเสด็จขึ้นมาไอชิบหายใครมาค้างอยู่ใกล้ๆกันเพื่อนเห็นแต่ตัวของลุงออสทำเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่บริเวณเมียแกกันเพื่อนแกก็เลยรู้สึกโมโหกันเพื่อนชี้ชาชหน่อยแน่ไอ้เพื่อนรักมึงมาอีกแล้วกันเพื่อนแกก็เลยตัดสินใจหยิบขวดขึ้นมากันเพื่อนหวดไปที่ศีรษะของลุงออสอย่างจังกันเพื่อนเสียงดังเปร้งกันเลยทีเดียวตรงนี้เองขวดแตกกันเพื่อนตัวของลุงออสถึงกับร้องเสียงหลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีกูทำไมเพื่อนรักกูง่วงนอนกูง่วงนอนกูไม่ได้ทำอะไรลักษณะเป็นแบบนั้นไปแม้ว่าตัวของลุงออสจะพยายามแก้ตัวกันเพื่อนแต่หลักฐานมันชัดเจนไอชิบหายมานอนข้างเมียกูแบบนี้กูไม่ยอมกันเพื่อนตัวของลุงชาติแกไม่ยอมแกก็เลยมีการวางหมัดวางมวยกับลุงออสกันเพื่อนตัวของลุงชาติแกตัวเล็กกว่าตรงนี้เองแกก็พลาดท่ากันเพื่อนถูกตัวของลุงออสกระทืบยับเช่นเดียวกันกันเพื่อนตอนแรกก็ขวดไปเปิดเขาตอนหลังโดนเขาเอาคืนกันเพื่อนตัวของลุงชาติได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีมันจะล่อเมียกูมันยังมาตีกูอีกต่างหากกันเพื่อนตัวของลุงชาติถึงกับร้องเสียงหลงกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดเริ่มแตกตื่นกันเพื่อนไอ้ชิบหายใครมาไล่ตีกันใครมาทำร้ายกันอยู่ในบ้านร้างกันเพื่อนจังหวะนี้เองสองสามคนนี้ก็อีลุงตุงนางกันกันเพื่อนได้ขวดได้ไม้ฟาดกันไปมากันเพื่อนชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีชาวบ้านเห็นท่าไม่ไหวกลัวว่าจะมีคนตายกลัวว่าจะมีคนบาดเจ็บกันเพื่อนปล่อยไปไม่ได้เดี๋ยวขี้เมา 3-4 คนนี้ตีกันตายกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยตัดสินใจยกหูโทรศัพท์กริ้งกลางไปที่สภ.สำโรงเหนือกันเพื่อนไม่นานนักตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มากันเพื่อนมายังพื้นที่ที่เกิดเหตุสองคนนี้ยังไม่หยุดตีกันกันเพื่อนยังฮึดฮัดใส่กันวิ่งใส่กันกันเพื่อนตำรวจก็เลยเป่านกหวีดกันเพื่อนปีดปีดปีดบอกว่าหยุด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 คุยกันก่อนกันเพื่อนหลังจากตำรวจมาตรงนี้กันเพื่อนก็มีการควบคุมตัวของลุงออสตัวของลุงชากันเพื่อนมีการจับล็อกใส่กุญแจมือกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ด่ากันไปมากันเพื่อนตัวของลุงชาติแกก็ชี้หน้าด่าบอกไอ้เพื่อนรักไอ้ชิบหายไอ้เพื่อนจังไรมึงจะมาล่อเมียกูส่วนตัวของลุงออสก็ปฏิเสธกันเพื่อนบอกกูง่วงนอนกูไม่ได้ล่อเมียมึงกูจะไปนอนเฉยๆกูจะไปเอาทำไมเมียมึงสภาพแบบนี้กันเพื่อนสองคนนี้ก็โต้ตอบกันกันเพื่อนด่ากันเป็นการใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจกันเพื่อนคุมตัวของลุงออสไปที่โรงพักเพื่อไปสงบปากเพื่อไปสงบใจกันเพื่อนส่วนตัวของลุงชาติกับป้าน้ำตรงนี้เองให้อยู่ที่บ้านพักเหมือนเก่าเหมือนเดิมเนื่องจากว่าแกอยู่มานานแล้วกันเพื่อนส่วนตัวของลุงออสแกมาทีหลังตรงนี้เองแกก็ต้องหาที่อยู่ใหม่กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์ยังไม่บานปลายแม้ว่าจะมีการกล่าวอ้างแต่พยานหลักฐานมันไม่ชัดเจนตรงนี้เองก็ขอให้จบกันด้วยดีก็ขอให้แยกย้ายกันไปเติบโตกันเพื่อนสุดท้ายได้สุดสองคนนี้ก็เลยแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางตัวของลุงชาติก็อยู่กับป้าน้ำเหมือนเก่าเหมือนเดิมส่วนตัวของลุงออสก็ไปที่โรงพักหลังจากสงบจิตสงบใจตำรวจก็คงปล่อยออกมาหลังจากนั้นแกก็คงต้องหาที่อยู่ใหม่กันเพื่อนเป็นจุดจบความสัมพันธ์ที่โคตรอีลุงตุงนางของสองเพื่อนรักกันเพื่อนจากแผลเมียจากการหลอยดากเมียกันกันเพื่อนความสัมพันธ์ที่เคยยาวนานความสัมพันธ์ที่เคยนั่งกินเหล้าด้วยกัน ต้องมาขาดสะบั้นเพราะพิษรักแรงหึงกันเพื่อนกินปลาเค็มมันช่างเย้ายวนใครจะไปอดใจได้ตัวของป้าน้ำช่างสวยใช้ไรตรงนี้เองตัวของลุงออสคงอกใจไม่ไหวกินเหล้าเงียนๆกินเหล้าเมาๆตรงนี้ก็อยากจะกระเด้าใครสักคนเหลียวซ้ายแล้วขวาไม่เจอใครก็เลยไปลงที่ป้าน้ำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่า 3-4 คนนี้แยกย้ายกันไปเติบโตกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเพื่อนสองเพื่อนรักเปิดศึกชิงปลาเค็มกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจลูกเขาอย่าไปเอาเมียเขาอย่าไปยุ่งกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม